กองหลังสีแดงก็วางแผนดีครับกองหลังแน่นปึกครับ ตอนนี้ เอาแล้วสีแดงล็อกหลบเจ้าเป่าโยนยาว โอ้ยยังไงครับล่ะโอ้โหเอาแล้วนาทีนาทีวิลาตั้งเรียบร้อยยังไงยิงโอ้โหชนคานครับลูกนี้เกือบไปยังไงตรงกลางไม่เป็นไรครับลูกนี้ไม่เป็นไรชนกันเองครับไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราให้ประกันมาเคลียร์ไม่เป็นไรครับล็อกล็อกคืนคืนหลังยังไงเจ้าทองสองไม้ยังไม่ยิงครับโอ้โหลูกนี้เกือบไปครับเจ้าเซนเจ้าเซนเจ้าเซนมองแล้วโยนยาวเอาแล้วถึงถึงถึงครับกองหน้ากองหน้าทำไงโดนเจ้าปีตะเขายิงเรียบร้อยแต่เกือบไปเอาส่งมาติดนาทีนาทีโอ้ยนาที ไม่ได้ครับสีแดงยังได้บอลอยู่ สีแดงแก้เกมผิด ยังไงครับสีแดงยังได้บอลอยู่ เอาละครับโอ้โหลูกนี้ เอาละครับตอนนี้ สีแดงกับสีเหลืองนะกำลังลงสู่สนาม เป็นการแข่งขัน ชิงลำดับที่สามนะครับ นะครับสีเหลืองตัดได้ยังไงสีแดงตัดได้ต่อสีโยนขึ้นมา สีเหลือง อ๋อสีแดงได้บอลสีแดง กองกลางกองกลางล็อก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 มองหาข้างหน้าไม่มีล็อกอีกล็อกอยู่นั่นแหละเลี้ยงไปเลี้ยงไปเลี้ยงเออเลี้ยงให้มันโตนะครับเลี้ยงให้โตก่อนโอเค เยี่ยมมากครับ อันนี้เจ้าเซนเจ้าเซนได้บอลเจ้าเซนมองไปข้างหน้าเอามองไปข้างหน้ายังล็อกหลอกหนึ่งที เอาละครับตอนนี้ ตัวนี้แล้วยังไงสีแดงยิงเรียบร้อย นาที โอ้ยลูกนี้ เอาเป็นครับเอายังไงโอ้ยไปเรียบร้อยแล้วลูกนี้ ยิงข้ามคาน เป็นไงฮะ เด็กคนนี้ เอาละครับสีเหลือง
เอาละครับยังไง ไม่เข้าครับโอ้ยชนคานครับ อยู่กับลูกนี้นะครับ ยังไงไม่เข้าครับโอ้โห ออกข้างดันได้ไหมจะเข้าไม่เข้าลูกนี้ โอ้โหยิงตรงตัวผู้รักษาประตูการสีแดงหรือไม่ เอาครับโอ้โห ผู้รักษาประตูเซฟได้ครับ ยังไงไปเหมือนกันครับไปที่เดียวกันเลยครับ ไปครับโอ้ ข้ามหายไปไหนแล้วนะครับนู่นครับไปร้านตรงข้ามโรงเรียนที่เรียบร้อยแล้วครับ สีแดงลูกนี้จะเข้าเพื่อกดดันสีเหลืองหรือไม่มาดูกันไป โอ้โห จะเข้าหรือไม่สีแดงครับ เอาละโอ้โหข้ามข้ามไปอีกแล้วครับ
เอาละตอนนี้
เอาละครับ
ยังไงครับจุดเป็นต้อง
ไป เรียบร้อย
ผู้รักษาประตูปล่อยเข้าฮะรับเงินที่ครูหมูนะสามร้อย เฮ้ยโอ้โหลูกนี้ยังไม่เข้าอีกนะ
ไป ไม่เข้าเหมือนเคยครับ
อ่า
ก็ยังไม่เข้านะครับ ยังไงครับ โอ้โหเตะไปไหนครับ
เอาละครับลุ้นแล้วลูกนี้ จะป้องกันได้นะครับสีเหลือง สีเหลืองยังไงยิง
แฮชแท็กสุกี้นันดา พิมพ์ข้อความส่งทวิตไป ความรู้สึกรุ่มร้อนในอกที่ตัวฉันมี ได้รีพลายจากเธอมาด้วยลา เป็นรูปของแตงโมรูปหนึ่งสะท้อนภาพของฉันที่พยายามจะตี กับคนที่ตอนนี้ฉันชอบมากที่สุด กับคนที่ตอนนี้ฉันชอบมากที่สุด